สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการแรเงาแผนภาพแทนเซตกันค่ะ ทบทวนการแรเงาแผนภาพแทนเซต A union B นะคะ รูปแรก เซต A กับเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน แรเงาแผนภาพที่เซต A กับเซต B นะคะ รูปที่สอง A และ B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วน ก็คือส่วนนี้ แผนภาพแทน A union B ก็คือแรเงาทั้งวงกลม A และวงกลม B รูปที่สาม A เป็นสับเซตของ B นะคะ แรเงาทั้งสองวงกลมเลยนะคะ วงกลมแรกเซต A อีกวงกลมหนึ่งก็คือเซต B แรเงาได้แบบนี้นะคะ รูปที่สี่ B เป็นสับเซตของ A นะคะ แรเงาวงกลม B วงกลม A และรูปสุดท้ายนะคะ เซต A เท่ากับเซต B แรเงาแผนภาพแทนเซต A union B ก็ได้ดังภาพนะคะ ต่อไปเป็นการแรเงา A intersection B นะคะ intersection ก็คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เหมือนกันของเซต A กับเซต B นะคะ ดังนั้นรูปแรก ส่วนที่มีสมาชิกร่วมกันก็คือตรงกลาง ดังนั้นเราก็จะแรเงาส่วนนี้ และ B เป็นสับเซตของ A นะคะ ก็คือส่วนที่เหมือนกันระหว่างเซต A กับเซต B ก็คือเซต B นะคะ A เป็นสับเซตของ B แรเงาได้แผนภาพดังนี้ ส่วนรูปนี้ A กับ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ดังนั้นเราไม่สามารถแรเงาแผนภาพได้นะคะ และ A กับ B A เท่ากับเซต B นะคะ ก็แรเงาแผนภาพได้ดังนี้ ต่อไปเป็นแผนภาพแทนเซต A complement นะคะ ความหมายก็คือเป็นไม่เป็นสมาชิกของเซต A แต่เป็นสมาชิกของ Universe นะคะ ดังนั้นเซต A เราไม่แรเงานะคะ เราแรเงาบริเวณข้างนอกเซต A เช่นกันนะคะ รูปนี้ในเซต A เราไม่แรเงา เราแรเงาด้านนอกนะคะ นั่นคือความหมายของ A complement นะคะ และทบทวนการแรเงาแผนภาพของเซต A ลบ B นะคะ A ลบ B ก็คือเป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ดังนั้นเราก็แรเงาส่วนเฉพาะที่เป็น A อย่างเดียวนะคะ รูปนี้ A กับ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน เราแรเงาได้แผนภาพ ก็คือแรเงาเฉพาะเซต A นะคะ ส่วนรูปนี้ A เป็นสับเซตของ B นะคะ A ลบ B อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ไม่มีนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้แรงเงาแผนภาพนี้นะคะ และรูปนี้ B เป็นสับเซตของ A อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็แรงเงาได้แผนภาพเป็นวงแหวนนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงระบายแผนภาพแทนเซตต่อไปนี้ ให้ให้ระบายแผนภาพแทนเซต A ลบ B union B ลบ C นะคะ ดังนั้นครูก็จะเริ่มจาก A ลบ B ก่อนนะคะ A ลบ B ก็คือแรงเงาเซต A แต่ไม่อยู่ใน B นะคะ เป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ก็จะได้ส่วนนี้ สองส่วนนี้นะคะ ต่อไปก็แรงเงา B ลบ C นะคะ B ลบ C ก็คือเป็นสมาชิกของเซต B แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต C ก็แรงเงาได้สองส่วนนี้ จากนั้นก็นำสองส่วนนี้มายูเนียนกันดังแผนภาพนะคะ ยูเนียนกันก็คือนำมารวมกัน บริเวณเอารูปนี้นะคะ บริเวณที่แรงเงามาแรงเงารวมกัน ส่วนนี้ก็นำมาแรงเงา ดังนั้นเราจะได้ว่า A ลบ B union B ลบ C แรงเงาได้ดังแผนภาพ ต่อไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ จงระบายแผนภาพแทนเซตต่อไปนี้ A ลบ B union B ลบ C complement นะคะ เพิ่ม complement ขึ้นมา เริ่มจาก A ลบ B นะคะ ก็คือแรงเงา ส่วนที่เป็น A แต่ไม่เป็น B นะคะ ก็คือเป็นสมาชิกของเซต A แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ต่อไปหา B ลบ C ก็คือแรงเงาบริเวณที่เป็น B แต่ไม่อยู่ใน C นะคะ อันนี้คือ B ลบ C จากนั้นก็นำสองส่วนนี้มายูเนียนกันนะคะ ส่วนนี้มาแรงเงามารวมกัน ส่วนนี้มาแรงเงารวมกัน ก็จะได้รูปนี้ เป็น A ลบ B union B ลบ C จากนั้นหา complement ของรูปนี้ก็คือ ไม่อยู่ในรูปนี้ นั่นก็คืออยู่บริเวณด้านนอกใช่ไหมคะ อยู่บริเวณด้านนอก แล้วก็ส่วนสามส่วนนี้นะคะ ก็คือทำตรงข้ามกับรูปนี้ ข้างนอกนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ ส่วนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตรงกลาง ก็จะได้รูปนี้นะคะ ดังนั้น A ลบ B union B ลบ C complement ก็จะได้ดังแผนภาพสุดท้ายนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ จงระบายแผนภาพแทนเซตต่อไปนี้ A intersection B union C complement เริ่มจากแรงเงาเซต A ก่อนนะคะ จากนั้นหา B union C B union C ก็คือนำเซต B มารวมกับเซต C จากนั้นหา B union C complement ก็คือไม่อยู่ในเซต B union C ดังนั้นวงกลม B วงกลม C เราไม่เอา เราไม่แรงเงานะคะ เราแรงเงานอกวงกลม B กับวงกลม C ก็จะได้แผนภาพนี้ และนำ A intersection B union C complement ก็คือรูปที่หนึ่งกับรูปที่สามนำมา intersection กัน ก็ดูเฉพาะส่วนที่แรงเงาเหมือนกันนะคะ ข้างนอกแรงเงาไม่เหมือนนะ แรงเงาเหมือนกันก็คือ A อย่างเดียวส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ ดังนั้นเราก็นำมาตอบในแผนภาพสุดท้าย จะได้ว่า A intersection B union C complement ก็จะเท่ากับรูปนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ค่ะ จงระบายแผนภาพแทนเซตต่อไปนี้ A ลบ B intersection C เริ่มจากเซต A ก่อนนะคะ แรงเงาเซต A รูปที่สองแรงเงา B intersection C นะคะ รูปถัดไปก็นำสองรูปนี้มาลบกัน ก็จะเป็น A ลบ B intersection C หมายความว่าอยู่ในรูปนี้แต่ไม่อยู่ในรูปนี้นะคะ นั่นก็คืออ่าส่วนนี้นะคะ อยู่ในรูปนี้แต่ไม่อยู่ในรูปนี้ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนนี้แรงเงา แล้วก็ตรงนี้อยู่ในรูปนี้แต่ไม่อยู่ในรูปนี้นะคะ และรูปสุดท้ายก็คือรูปข้างล่างนะคะ ดังนั้นคำตอบ A ลบ B intersection C ก็เท่ากับแผนภาพดังรูปนี้นะคะ ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้าค่ะ ตัวอย่างที่ห้า จงระบายแผนภาพแทนเซตต่อไปนี้ A union C complement ลบ B intersection C นะคะ เริ่มจาก A union C ก่อน แรงเงา A กับ C นะคะ ต่อไปก็หา A union C complement ก็คือไม่อยู่ในวงกลม A วงกลม C ก็อยู่นอกวงกลม A วงกลม C แบบนี้นะคะ จากนั้นนำสองเซตนี้ อ๋อยัง ต้องหา B intersection C ก่อนนะคะ B intersection C นะคะ ก็คือส่วนนี้ แล้วก็นำมาลบกันนะคะ ก็คือนำข้อสองกับข้อสามมาลบกันก็คือ A union C complement ลบกับ B intersection C นะคะ ก็จะได้แผนภาพดังรูปนะคะ ก็คืออยู่ใน A union C complement แต่ไม่อยู่ใน B intersection C ซึ่งปรากฏว่าอยู่ทั้งหมดนะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมด ซึ่งไม่อยู่ในนี้เลยนะคะ ก็ได้รูปนี้เลย นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่หก ถ้าเขาให้แผนภาพมานะคะ แล้วให้เราเขียนการดำเนินการของเซตในส่วนที่ระบายสีนะคะ จากแผนภาพที่กำหนดให้ อย่างเช่นข้อนี้ เราเขียนย้อนกลับนะคะ ก็เริ่มจากดูที่วงกลม A ก่อน วงกลมที่เราแรงเงาใช่ไหมคะ ซึ่งเราไม่ได้แรงเงาหมด ส่วนเนี้ย ส่วนที่เป็น B เราไม่แรงเงา แล้วก็ส่วนที่เป็น C เราก็ไม่แรงเงา ดังนั้นครูก็สามารถเขียนได้เป็น A ลบ B นะคะ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B อ่า ซึ่งมันก็จะได้แรงเงาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ส่วนนี้เราไม่ต้องการ เพราะนั้นส่วนนี้เป็นของเซต C เราก็ลบมันออกไป อย่างนี้นะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้มีได้หลายคำตอบมากเลยนะคะนักเรียน อ่า ซึ่งนักเรียนสามารถคิดได้แตกต่างจากครูนะคะ หรือแบบที่สองเราอาจจะคิดว่าวงกลม A อยู่ในวงกลม A แรงเงาวงกลม A นะคะ แต่ไม่อยู่ใน B union C ก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็น A ลบ B union C เห็นไหมคะ วงกลม A แต่ไม่เอาวงกลม B union C นะคะ ก็คือไม่เอาส่วนนี้กับส่วนนี้ นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนอาจจะคิดคำตอบได้เยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็ลองคิดเพิ่มนะคะ ทีนี้คิดแล้วอยากรู้ว่าคำตอบที่เราคิดถูกต้องไหม เราก็ทำย้อนกลับนะคะ ก็คือลองกลับไปดูไปแรงเงาแผนภาพ A ลบ B ลบ C ซินะคะ หรือลองกลับไปแรงเงาแผนภาพ A ลบ B union C ซิจะได้คำตอบเท่ากับแผนภาพที่กำหนดไหมนะคะ ถ้าทำแล้วได้แผนภาพเดิมก็แปลว่าเราคิดถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่เจ็ดค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ อ่า รูปนี้นะคะ เขียนได้ยังไง อ่ะ จะเห็นว่ามีวงกลม A วงกลม C อยู่ด้วยใช่ไหมคะ แต่วงกลม B เราไม่เอา ดังนั้นครูก็สามารถเขียนได้ว่า เอา A มารวมกับ C ก่อนนะ แต่ไม่เอา B ดังนั้นเราก็ได้ว่า A รวมก็คือ union กับ C แต่ไม่เอา B ก็คือลบ B ออกไปนะคะ หรือเอา A ก่อน แต่ไม่เอา B ก็คือ A ลบ B ใช่ไหมคะ มารวมกับ C แต่ไม่เอา B ก็ลบออกไป ก็จะได้ว่า A ลบ B union C ลบ B นั่นเองค่ะ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะเรียนอย่างมีความสุขนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เรียนทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ